อ่ะรวมพลร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า อัน อันนี้ดิน ดินจากที่เราขุดที่มันสไลด์แล้วลงไปเนาะเราก็ขุดเวียงขึ้นมา ตอนนี้ก็เหลือเท่านี้แล้วนะทุกคนนะจากกองภูเขาใหญ่ๆอ่ะ ทีมงานเราก็เอาออกไปได้เยอะ เออ เยอะแล้ว ทางด้านนี้ก็จะเต็มแล้วนะทุกคนจ๋า นี่หัวหน้าจรอยดึง slope แล้ว โอ้โหทุกคนเอ้ยถ้าเห็นไอตอนที่ขุดเป็นออกเป็นภูเขาเลยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ สามารถกลับเข้าสู่โหมดปกติของเราแล้ว โอ้ดีใจมากเลยทุกคนค่ะ เนี่ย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 คือสิ่งที่ บังคับเราอยู่นะทุกคนค่ะ ฝนฟ้าอากาศ เมื่อเช้ามีฝนตกค่ะ ที่หมู่บ้านเอ่อที่นี่ก็ตกบ้านกรวดก็ตกแรงเหมือนกันเออ เราก็ได้ ได้ใส่ขึ้นมาเหลืออีกไม่เยอะค่ะ เหลืออีกตรงมุมมุมเนี้ยนี่นี่เหลือตรงมุมตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็ ตรงนี้ก็จะหัวหน้าจรจะมาดึง slope อีกทีนึง โอ้ลากมาแล้วนะคะ ภาพโดยรวมก็ถือว่าเข้าสู่โหมดความเป็นจริงแล้วทุกคนใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ ตามนี้เลยนะทุกคนนะ โอ้ยก็เร่งรีบ รุดทำแล้วทุกคนมันมัน มันต้องเร่งอ่ะทุกคนเพราะว่าฝนมันบังคับเรา อืม แล้วงานสัญญาก็บังคับเราด้วย กินข้าวเสร็จนะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้ปล่อยเวลาให้ย่อยเลยนะ วันนี้เราทำงาน พัก พักเที่ยง เที่ยงสามสิบลงต่อเลยทุกคน เร่งรีบมาก เพราะว่าตอนบ่ายกลัวฝนตก ถ้าฝนตกก็คือจะจบข่าวเลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคนค่ะ จะได้แค่เจ้าไขลานแล้วก็เจ้าส้มเช้งที่จะคงทำงานได้ อืม ส่วนทำงานทางด้านทีมงานหกล้อนะคะ ก็ ขนเอาไปไว้ที่ เอ่อกอง กองสนามหมู่บ้านนะ อืม ดินดินที่เหลือตรงนี้น่ะ ไข่ลานไปไหนเนาะ ไข่ลานจะทำอะไร ไข่ลานเอาไม้ไปไหนแล้ว ไข่ลานจะไปดึง slope ฝั่งที่ใต้หรือเปล่าเนาะนี่ ลักษณะเหมือนมากเลยนะทุกคน ไม่ถึง ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึง เก็บรายละเอียดแล้วนะทุกคนค่ะ นี่ ไปแล้ว พอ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  พอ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  ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะพาไปดูเจ้าไขลานเนาะ ว่าไขลานทำอะไร นี่ค่ะ ทุกคนจ๋าไขลานก็มาดึง slope ตรงนี้นะ เมื่อ เมื่อช่วงสายเจ๊ผึ้งก็พาทีมงานเนาะเอาเอาเอาดินมาเทตรงนี้ ก่อนหน้านี้มันมันยังเป็นแหว่งอยู่นะทุกคนนะ ตรงนี้ยังเป็นแหว่งอยู่ตอนนี้ก็เทแล้วเสร็จสับเรียบร้อยก่อนเที่ยงนะคะ ทุกคนจ๋าก็เลยได้ ไขลานมาดึงตรงดึง slope ตรงนี้ต่อ นี่ งานของเราเหลือน้อยลงแล้วนะคะ แต่ จะว่าน้อยไปเลยก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าเนี่ยตรงทางทางนี้ต้องยังไม่ได้เอาเอา เอาออกนะทุกคนจ๋าตรงนี้ยังไม่ได้เอาออก เหลือเป็นทางขึ้นขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงข้างๆประปานี้นะคะ ที่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ส่วนด้านฝั่งนู้นก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงภาคบ่ายสักบ่ายสามบ่ายสี่หัวหน้าจร๊ยน่าจะได้ไปเก็บงานเนาะเออ ส่วนตรงนี้ค่ะทุกคนคะ กลัวว่าจะแก้งานไม่ได้ เดี๋ยวคอยดูว่าจะหัวหน้าจร๊ยจะมีวิธีแก้ไขยังไงเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็เป็นกำลังใจช่วยให้เจ้าไขลานแล้วก็หัวหน้าจร๊ยในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ตรงนี้นะคะอืมก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรืองแสงเรานะคะ ทุกคนจ๋างานหลวงสระลูกนี้จะขาด ท่านผู้ชม และท่านผู้ที่ส่งกำลังใจไม่ได้ต้องขอบคุณอย่างใหญ่หลวงเลยเนาะงานเรายิ่งเหลือน้อยเราก็จะ รีบเร่งด้วยสภาพอากาศอันตรายมากเลยค่ะทุกคนค่ะกลัวฝนตกเนาะเราก็เร่งรีบทำกันไปทางด้านหกล้อเขาก็เอาดินไปถมอยู่ที่สนามเขาก็ทำของเขาไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ได้เห็นภาพโดยรวมของการทำงานของทีมงานเราแล้วเนาะเจ๊ผึ้งก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมแล้วเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะมาอัปเดตการทำงานในอีกครั้งถัดไปให้ทุกคนได้ชมนะคะรักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งเช่นเก่าเช่นเคยห่วงใยกันทุกวันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะขอให้ทุกคนโชคดีทั้งวันสวัสดีค่ะ